สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ลุงน้ำตาลพาทำนะครับ ก็ วันนี้ นี่นะครับลุงน้ำตาลจอดอยู่ด้านนี้นะครับ พอดี เมื่อวานเนี้ย ไป มอบตัวของลูกชายนะครับก็ น้องโอ๊กนะครับก็ ไป มอบตัวขึ้นปวชปีหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ มีลูกค้าแจ้งว่ามีเครื่องซักผ้า หยอดเหรียญนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย ซึ่ง เสีย ก็ เดี๋ยว จะมาตรวจเช็คดูนะครับว่า อาการเป็นอย่างไรอาการเบื้องต้นเลยนะครับก็คือ เสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้านะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มาลองใช้ไม้กันสั่นนะครับ ในการถ่ายทำก็ อาจจะภาพอาจจะมีโครงเคงหรืออะไรยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ตอนนี้ลองหัดใช้ไม้กันสั่นในการถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาตรวจเช็คกันเลยนะครับว่าอาการเป็นยังไง ภาพมันจะเอียงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็พยายามปรับศูนย์ของไม้กันสั่นนะครับ ก็นี่เลย เดี๋ยว จะมาลองเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ก็ พอเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับปกติถ้าเครื่องใช้ได้ปกติเนี่ย ตัวเนี้ย ไฟจะขึ้นนะครับเนี่ย ไฟตรงนี้จะขึ้นแต่ตรงนี้ไม่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่พบเจอก็คือ เวลาเอาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยไปตั้งถ้าปิดไว้ไม่ดีนะครับหรือบริเวณไหนที่มีหนูเยอะ ก็ จะโดน หนูเข้าไปกัด สายไฟนะครับทำให้สายไฟขาดก็เลยอาจจะทำให้ ไฟไม่เข้านะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ ไปดูด้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับว่า มีสายไฟที่มาจากนี่นะครับเนี่ย จากปลั๊กเนี่ย เข้ามานี่ มันจะมีสายไฟขาดไหมครับ ด้านหลังนี้นี่นะครับเนี่ย มันจะเป็นสายไฟเข้ามาด้านหลังนี้ เดี๋ยวอันดับแรกต้องเปิดตัวนี้นะครับซึ่ง การจะเปิดตัวนี้ฝาด้านหลังนี่ก็คือจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว สองตัวตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถอดกันเลยนะครับ ก็เนี่ยเตรียมไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวจะมาถอดนะครับ แล้วก็ ดูกันนะครับ โอเคหนึ่งตัว หลุดออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัว โอเคก็หลุดมาแล้วนะครับ พอหลังจาก เสร็จแล้วนะครับก็ ง้างๆตัวนี้นะครับเนี่ยฝาแล้วก็ตบไปด้านหน้านะครับ เพราะด้านหน้ามันจะเป็นล็อกของมัน นี่นะครับ ตบไปด้านหน้า ก็ โอ้โห ขอโทษทีนะครับแรงเป็นหน่อย ก็หลุดมาแล้วนะครับ จากที่ฝาหลุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านนี้เลย ว่า อ่า ให้มาไล่ดูด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสายไฟที่เข้ามานะครับ ก็ให้ไล่ดูบริเวณสายพวกนี้ ก็ว่ามีสาย ขาดหรือเปล่า สายมีอาการขาดหรือเปล่าจากที่ลุงน้ำตาลดูดูแล้ว ก็ ไม่มีขาดนะครับ เบื้องต้นคือไม่มีสายขาดนะครับ สายยังอยู่ใน การปกตินะครับไม่มีสายขาด แล้วทีนี้ถ้าข้างหลังไม่มีขาดแล้วนะครับเราก็จะไปไล่ดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดฝาด้านหน้านะครับ ฝาด้านหน้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ก็ต้องเปิด ปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ เปิดออกนะครับมันจะเป็นสลักล็อก นี่นะครับ ก็เป็นการถ่ายทำคนเดียวนะครับก็ อาจจะ ภาพอาจจะไม่นิ่งไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับพอเปิดฝาออกมาปุ๊บจะไปเจอน็อตตัวนี้นะครับเนี่ย ก็สามารถที่จะ ขันออก อ่ะสองตัวนี้นะครับ ขันออกมาเลย นี่นะครับ ขันออกมาจะเป็นน็อตเดือยยาวๆอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับขันมาขันออกมาเลยสองตัวนี้ ก็ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ ง่ายๆสไตล์ลุงน้ำตาลนะครับอ่ะ เสร็จแล้ว พอ เอาออกหมดแล้วนะครับสองตัวนี้ ก็ เดี๋ยวจะมา เปิดฝานะครับ เปิดฝาด้านหน้า ก็เปิดฝาด้านหน้าก็เปิดอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวหนึ่ง ก็ เปิด ฝาขึ้นนะครับ แล้วฝาด้านหน้าเนี้ยเวลาเราถอดน็อตเสร็จปึ๊บ เราก็ตบไปด้านข้างนะครับ เนี่ย พอตบไปด้านข้างเห็นไหมครับมันจะหลุดออกมาอย่างนี้ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับเนี่ย ก็จะสามารถเปิดออกได้เลย โอเค เปิดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่สายไฟด้านในนะครับว่ามีสายไหนขาดบ้าง ตอนนี้ หลังจากไล่ดูสายไฟนะครับ ก็นี่ก็ยังอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ดีก็ไล่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้มาเจอแล้วนะครับสาเหตุ สาเหตุที่ ที่ ทำให้ไฟไม่เข้านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นหนูกัดนะครับ น่าจะเป็นหนูกัด นี่นะครับ สายไฟขาดนะครับ ผลจาก น่าจะเป็นการฝีมือเจ้าหนูนะครับเข้ามากัดสายไฟขาด ก็เดี๋ยว ลุงน้ำตาลจะลองต่อสายนะต่อสายนะครับว่า เมื่อกี้ลืมถอดปลั๊กไฟนะครับทุกครั้งที่ทำต้องถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ ก็ ทุกครั้งที่ทำก็ถอดปลั๊กไฟให้ดีนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาต่อสายไฟเส้นนี้นะครับ เพราะว่าไล่ดูเส้นอื่นแล้วก็ไม่มีนะครับไม่มีขาดแล้วมีเส้นนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อสายไฟเส้นนี้แล้วจะมาเสียบปลั๊กดูว่าไฟตรงนี้จะติดหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวลองต่อนะครับ หลังจากที่ลุงน้ำตาลต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว จะประกอบฝั่งนี้กลับหน้าคืนนะครับ แต่ก็ ยังไม่ต้องขันน็อตนะครับ แค่ วางให้มันเป็นระเบียบเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะลอง ไปเสียบปลั๊กดูนะครับว่า ไฟตรงนี้มันจะติดหรือเปล่าหลังจากที่เราต่อสายไปแล้วนะครับ ไปลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ก็ เดี๋ยว ต้อง อ่า เมื่อกี้ต่อสายเสร็จแล้ว เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ลุงน้ำตาลลืมต่อสายด้านในนะครับเนี่ย ลุงน้ำตาลลืมต่อสายด้านในนี้ สายด้านในแผงวงจรตัวหยอดเหรียญนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะขอต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ลุงน้ำตาลต่อสายเจ้าสองเส้นนี้เสร็จนะครับเนี่ยเจ้าสีสีแดงสีฟ้านะครับ ก็จะเป็น สาย ไฟนะครับที่เข้ามาบอร์ดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสายไฟที่เข้าบอร์ดตัวนี้นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวหลังจากต่อสายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลองมา เสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าไฟ จะติดหรือเปล่า ก็เอาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เสียบปลั๊กแล้วไฟจะติดหรือเปล่า ไป เสียบปลั๊กแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไฟ กล่องเครื่องหยอดเหรียญ ทำงานแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตัวนี้จะตั้งค่าไว้สามสิบบาทนะครับ ก็ เป็นอันว่า เครื่องที่ลุงน้ำตาลเอามาซ่อมวันนี้นะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญตัวเนี้ย ก็มีผลจาก หนูกัดสายด้านในนะครับ ก็ตอนนี้ ใช้งานได้ปกติเดี๋ยว จะลองกดปุ่มเทสดูนะครับว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่า ก็ตัวนี้เป็นเครื่องสามสิบบาทก็ต้องกดตัวเนี้ยตัวเทสอ่ะ หนึ่งครั้งมันจะเข้ากับสิบบาทนะครับ ก็จะกดสามครั้งก็จะเป็นสามสิบบาทดูนะครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นแผงวงจรตัวเนี้ยมันจะส่ง ส่งอ่า ส่งคำสั่งมาที่บอร์ด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็คงต้อง ไปไล่ดูนะครับว่ามี ตัวไหนมีปัญหานะครับ โอเคไม่ติดนะครับก็เดี๋ยวมาไล่ดูอีกทีว่าตัวไหนมีปัญหา หลังจากที่เมื่อกี้นะครับไล่ดูว่าทำไมเสียบปลั๊กแล้ว บอร์ดจากเครื่องไม่สั่งงานมาที่ บอร์ดจากตัวรับเหรียญนะครับ ไม่สั่งงานมาที่บอร์ดของเครื่องนะครับ ก็มาไล่ดูอีกจุดนะครับ ก็มาเจออีกจุดแล้วนะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆ ดูสายไฟตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันโดนหนีบ มันโดนหนีบจน สายไฟขาดในนะครับ นี่นะครับ คือสายไฟมันขาดด้านใน ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองต่อใหม่นะครับ ว่ามันจะสั่งงานไหม แต่จากที่ดูก็คือสายไฟขาดด้านในนะครับ เนี่ย เนี่ย ก็เดี๋ยว <coughs> จะมาลองต่อสายตัวนี้อีกตัวนะครับ ขั้นตอนการไล่สายก็ต้องไล่ดูอย่างละเอียดนะครับว่า สายตัวไหนขาดบ้าง เมื่อกี้เจอตรงนี้ขาดทำให้ไฟไม่เข้ามาที่นี่ ที่บอร์ดเครื่องเครื่องหยอดเหรียญนะครับ <coughs> แล้วพอบอร์ดเครื่องหยอดเหรียญไฟเข้าแล้ว สั่งงานมาที่บอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ ก็มาเจอตัวนี้ สายขาดนะครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆ ก็ เดี๋ยวจะมาต่อสายนะครับใหม่ โอเค เดี๋ยวจะต่อสายก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต่อสายไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะลองนะครับ โดยที่ยังไม่ประกอบนะครับ ว่า บอร์ดจะสั่งงานไหม มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กนะครับ ก็ตอนนี้ กดเทสนะครับ หนึ่ง สอง สาม มาดูกันเลยนะครับว่า อ่า ติดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ พอติดสั่งงานเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวข้างในจะหมุนนะครับ อ่า ด้านในเนี่ยจะสั่งให้หมุนนะครับ สั่งให้ใบพัดหมุน ก็ตรงนี้ยังดูลำบากนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ หลังจากที่ลุงน้ำตาลประกอบคร่าวๆจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองมา test เลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ที่บอร์ดเครื่องหยอดเหรียญนะมันจะมีสองปุ่มนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม reset นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม test นะครับ ปุ่ม test ถ้าเรากดหนึ่งยอดเงินมันจะขึ้นหนึ่งสิบบาทนะครับสิบบาทยี่สิบสามสิบโอเค แล้วก็มันจะสั่งงานไปที่บอร์ดตัวนี้นะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ บอร์ดสั่งงานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเครื่องนี้จะหมุนเพื่อ อ่า สั่งให้ อ๋อ ตอนนี้มัน test ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันสั่งจ่ายน้ำนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงเนี่ย แล้วก็จะมีการดูดน้ำเข้านะครับ โอเค เป็นนั้นว่าเครื่องตัวนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะถอดปลั๊กก่อน เพื่อป้องกันความเสียหายของตัวโซลินอยด์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กเลยนะครับ ก็หลังจากที่ลอง test แล้วนะครับ เป็นนั้นว่า เครื่องตัวนี้มีปัญหาเกิดมาจากหนูกัดสายนะครับ ก็โดยทั่วไปเครื่องซักผ้าเนี่ยหยอดเหรียญหรือเครื่องซักผ้าที่ใช้ตามบ้าน ก็จะมีปัญหาเนี้ยบ่อยๆมากเลยก็คือหนูเข้าไปกัดสายข้างในเครื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ต่อสายไฟที่เข้ามาที่บอร์ดของตัวหยอดเหรียญแล้วก็ต่อสายไฟที่มันขาดนะครับ ที่ว่ามาเข้าบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ ตอนนี้หลังจากลอง test แล้วก็ใช้งานได้ปกติ ก็ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ วิธีการเช็คง่าย ๆนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้า ไม่ว่าจะมีกล่องหยอดเหรียญหรือไม่มีก็ช่างนะครับ อันดับแรกให้เราไปเช็คพวกสายไฟนะครับ พวกสายไฟต่างๆในเครื่องนะครับว่ามันมีมีรอย รอยที่ถูกหนู ถูกหนูกัดหรือเปล่า ถ้าไม่มีรอยก็ต้องไปดูที่ฟิวส์นะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่ด้านในเนี้ย มันจะมีฟิวส์อยู่ด้านใน ก็ต้องแกะเทปตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ลุงน้ำตาลเจอก็คือ สายไฟด้านนี้ไม่ขาดนะครับ แต่ไปขาดสายไฟด้านหน้า ซึ่งเป็นสายไฟที่ส่งไฟเข้ามาที่บอร์ดกล่องหยอดเหรียญนะครับ แล้วก็สายไฟอีกเส้นหนึ่งที่ขาดก็คือสายไฟที่จากกล่องหยอดเหรียญส่งไฟมาที่บอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ ก็ เป็นเทคนิคการตรวจเช็คง่ายๆ สไตล์บ้านๆของลุงน้ำตาลนะครับ ก็ อี พี นี้ลุงน้ำตาลพาทำก็ ขอจบ การถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพื่อเซฟเงิน เพราะตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ก็ การหาเงินก็ยากลำบากพอสมควร ก็นี่อาจจะเป็นหนึ่งวิธีการในการเซฟเงินของเพื่อนๆนะครับ ซ่อมเองได้นะครับ ง่ายๆ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลุงน้ำตาลพาเที่ยวด้วยนะครับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลพาทำขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ลุงน้ำตาลพาทำ อี พี สาม นี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเครื่องซักผ้าไฟไม่เข้านะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ก็ ต้องไล่ทั้งสายไฟด้านหลังนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ มาไล่สายไฟที่อยู่ใต้บอร์ดเครื่องด้านหน้า แล้วก็ ที่ว่ามันจะเข้ามาจากกล่องหยอดเหรียญนะครับ ว่ามีการขาดชำรุดหนูกัดหรือเปล่า แต่ หลักๆแล้วถ้าเป็นเครื่องซักผ้าบ้านปกตินะครับ ที่ไม่มีกล่องหยอดเหรียญก็ให้ ดูด้านหลังเป็นหลักนะครับ เพราะด้านหลังก็จะมีสายไฟที่เสียบปลั๊กเข้ามา แล้วก็จะมีฟิวส์ ซึ่งฟิวส์มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ ถูกห่อเทปดำๆไว้นะครับ ก็แต่ถ้าเป็น เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็ทำตามวิธีที่ลุงน้ำตาล พาทำวันนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ